สวัสดีค่ะหญิงนะคะ วันนี้นะคะรับหน้าที่เป็นน้อง Healthy ค่ะ กับวันนี้ค่ะเมนูต้องลองกับน้อง Healthy นะคะ ชื่อตอนว่า Food celebrate นั่นเองค่ะ สนับสนุนโดยนะคะคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพ คงรสชาติต้นตำรับไทยแท้ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อยโดย Ampolfood นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเราอยู่กันที่ร้านนะคะ Cove Bistro Bar นั่นเองค่ะ กับผู้โชคดีทั้ง 44 ท่านนะคะ ที่ร่วมสนุกกับ Like FM ของเราโดยการนะคะส่งรูปอาหารมื้ออร่อยนะคะ มื้อสุดพิเศษเลยเข้ามาและทาง Like FM ของเราเป็นผู้คัดเลือกนะคะ ได้มาทั้ง 44 ท่านเลยค่ะวันนี้ และอย่างที่บอกไปค่ะว่าชื่อตอนของเรานะคะเป็นชื่อตอน celebrate นะคะเมนูของเรานะคะก็ต้อง celebrate ด้วยนั่นเองนะคะกับเมนูนี้เลยค่ะพิซซ่าหน้าต้มยำซีฟู้ดแล้วก็มัสมั่นไก่ค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ตามเข้ามาเลย
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ที่ทำให้เธอทำตัวของเธอเองให้เธอคิดตัวเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ แต่เธอไม่รักมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรับมันเอง ของชีวิต ที่เราทำหายไป ต่อให้นอนเสียดายไปจนตายมันก็เท่านั้นเหลืออีกครึ่งชีวิต ที่ มันยังต้องการ เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน และสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที ไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย บอกที อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉัน มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย เจ็บไหม เธอมา ได้ไง เธอว่ามันเจ็บไหม ที่ทิ้งกันไปไม่ใย ดีเจ็บไหม ก็ลองเป็นคนถูกทิ้งกันดูสักที
และสำหรับกิจกรรมนะคะแบบ Celebrate Celebrate แบบวันนี้นะคะก็สนุกมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะเมนูนะคะที่ Celebrate เรียกได้ว่าเข้ากับเทศกาลเฉลิมฉลองนะคะนั่นก็คือพิซซ่านั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าหน้ามัสมั่นไก่ รวมไปถึงค่ะพิซซ่าหน้าซีฟู้ดนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะแขกรับเชิญนะคะศิลปินรับเชิญของเรา นั่นก็คือคุณโรสศิรินทิพย์นั่นเองค่ะที่วันนี้นอกจากจะมาร้องเพลงเพราะๆให้พวกเราฟังแล้วนะคะ ยังจะมาเป็นคณะกรรมการด้วยนะคะตัดสินนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าสนุกสนานมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ และสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะร่วมกิจกรรมดีๆ แบบนี้นะคะ อย่าลืมค่ะติดตามได้เลยนะคะที่ 103 LikeFM ค่ะ หรือว่าผ่านช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ Instagram ค่ะ รวมไปถึง Twitter นั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะกับ 103 LikeFM นั่นเองค่ะ รวมไปถึงค่ะรอยไทยของเราค่ะ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทยใครทำก็อร่อยค่ะ ส่วนวันนี้ค่ะ เราขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ วันนี้หญิง แล้วก็รอยไทยรวมไปถึง 103 LikeFM ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เธอจะ เข้าใจ